สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะพาไปงัดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สองหน่อนะคะ เล็งไว้นานแล้วนะคะ เล็งไว้ตั้งแต่ที่มันยังไม่โตนะคะ เพื่อนๆค่ะ อะไรดำ เจองูหรือเปล่า ค่ะงูในสวนยางนะคะ ก็ที่เป็นหูเป็นตาให้ได้ก็มีแต่หมานะคะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะ ยังดีก็ได้แค่ช่วยเห่านะคะ ไม่น่าจะมีอะไร ไปงัดหน่อไม้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังพาไปที่กอไผ่นะคะ ไผ่ที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ ระหว่างทางเดี๋ยวมาจอบดูสับปะรดก่อนว่าสุกหรือยัง แก่เหลืองแล้วนะคะ เห็นไหมคะสับปะรดแก่เหลืองแล้วนะคะ อีกประมาณ2 วันจะมาเก็บนะคะ หน่อไม้ที่แม่ปลูกไว้นะคะ มันมีหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้กำลังโผล่หน่อนะคะ หน่อเล็กๆนะ พันธุ์นี้ก็หน่อเล็กอยู่แล้วนะ หน่อแข็งด้วยนะ ช่วงนี้เนี่ย อันนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ หลายหน่อเลย แต่ว่ามันต้องรออีกประมาณ 2-3 วันน่ะ ถึงจะมาเฉาะได้นะคะ ทีนี้อันที่จะพาไปเก็บนะคะ มันอยู่ฝั่งนู้นนะคะ กอนี้นะคะ กอนี้ปีนี้ไม่มีหน่อเลยนะคะ แต่ปีที่แล้วเนี่ย 4-5 หน่อนะคะ เนี่ยแม่เอามาปลูกหลายสายพันธุ์เลยเนี่ย วันนั้นก็มางัดตรงนี้นะคะ มันหลายที่แล้วค่ะ แต่ว่าที่ทำคลิปให้ดูก็ไม่กี่คลิปเองนะคะ ค่ะไปต่อ ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือที่จะพามางัด พอที่จะงัดได้หรือยัง ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้นั่นแหละ มันจะแซ่บนะคะ มีรอยแทะด้วย เห็นไหมคะ น่าจะเป็นฝีมือของอันหนูนะคะ นี่จะพางัดสองหน่อนี้นะคะ จะล้มไหมล่ะ ตั้งกล้องยาก แต่จริงๆแล้วไว้อีกสัก2 วันก็ดีนะ หน่อเล็กกำลังโผล่ก็มีเนี่ย เอาประมาณนี้แหละ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ จะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ประมาณนี้แหละ มันเล็กเกินไปหรือเปล่า เอาเสียมเฉาะๆดูนะคะ ว่าตรงไหนมันแก่ตรงไหนมันอ่อนนะคะ ถ้ามันงัดยากนะคะ บางทีก็ มันจะไม่ได้อะ ก็ได้ประมาณไหนก็ประมาณนั้นอะ ถ้ามันงัดยากอะ ออกแรงงัดหน่อไม้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ อ๋อ ดูสิเพื่อนๆค่ะ ค้นมันไหม คันเด้อคนมันนี่ ห้อยเสียมห้อยอะไรเนาะ เปื้อนดิน ล้างออก นั่น นี่ มันก็ ไม่อย่างนี้แหละ นี่ค่ะ งัดไม่สวยเลย ใหญ่อยู่เด้อ นี่โลหนึ่งนะนี่ อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันเน่าตาย นี่ เอาไว้อย่างนี้แหละ น่าจะมีอะไรที่มันกินเป็นด้วยเนี่ย เอาไว้ให้มันกินเนาะ หน่อเมื่อกี้ หน่อเล็กเมื่อกี้มันยังมาแทะกินเลย อ้าว โอ๊ย หอมนะคะเนี่ย เฉาะโดนเขาเนี่ยหอม กลิ่นหอมของหน่อไม้ ต้นเล็กแล้วเนี่ย โอ้ พักเหนื่อยก่อน แล้วต้นไม้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆอะ ได้ไหม เสียมมันก็มาในลักษณะแบบเนี้ย สั้นตุลุด มันก็ทำอะไรไม่ได้ เออ ตายแล้ว หักเคิ่งท่อน ไม่เป็นไร สุดท้ายก็เอาไปแยกหั่นๆ เป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนเดิมนะ สุดๆ เก็บตรงไหนเนี่ย หมดแรงแล้วค่ะ ดูสิ กระเทือนหน่อเล็กแล้วเนี่ย ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ บอกเลยงานนี้ไม่ธรรมดา อันนี้น่าจะ 2 โลนะคะ สุดๆ ใส่ถุงเลยค่ะ อยากเห็นหน้าตาคนงัดไหม <laughs> เหงื่อแตก โอ้ย เพื่อนๆ ค่ะ วันที่งัดหน่อไม้ก็เป็นวันเดียวกันกับที่กรีดยางแล้วก็มาเกี่ยวหญ้านะคะ เกี่ยวหญ้าเสร็จก็งัดหน่อไม้ต่อ แล้วก็หลังจากงัดหน่อไม้ต่อก็จะไปหยอดน้ำกรดยางอีกนะคะ ก็ <laughs> หมดแรงแล้ว สู้ๆ นะ โอ้ มันใหญ่มากเลยอะ เบิ่งที่ละค่ะ ฟุตกว่าๆ นะคะ นี่ เนี่ย นี่ โอ้ ใหญ่กว่าหัวคนอีก หอม โอ้ หอมอีหลี เอาไปแกงใส่ยอดชะอม เป็นแซ่บ นี่สองหน่อนะคะ หน่อนั้นเอาไว้ให้มันโตก่อน อีกประมาณ 10 วันมาดูหน่อนั้นนะ เอาล่ะค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็ได้เวลาแล้ว ได้เวลาจบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ให้การรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ